รวมละครใหม่ช่อง สาม ที่เปิดตัวมาในช่วงครึ่งปีแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปดูกัน เผลอแป๊บเดียวก็เข้าสู่ช่วงกลางปีแล้วนะคะทุกคน คลิปนี้ก็จะมารวบรวมผลงานใหม่ของช่อง สาม ที่เริ่มเปิดตัวมาตั้งแต่ช่วงต้นปี จนถึงตอนนี้จะมีผลงานชิ้นไหนบ้างนั้นไปดูกัน เปิดโผมาเป็นผลงานชิ้นแรกในช่วงต้นปีเลยนะคะสำหรับช่องนี้ก็คือละครเรื่องลมเล่นไฟ เป็นผลงานของนางเอกที่หลายคนรอคอย กับการกลับมารับงานละครในรอบ แปด ปี เชอรี่เข็มอัปสรนั่นเอง ประกบคู่กับพระเอกรุ่นน้องอเล็กธีรเดชและยังมีอีกหนึ่งตัวละครสำคัญที่รับบทโดยอแมนด้าที่งานนี้เธอต้องมาประชันฝีมือกับนางเอกรุ่นพี่อย่างเชอรี่ด้วย เสริมทัพด้วยนักแสดงมากฝีมือ นกฉัตรชัย นกจริยา และป๊อปถากูล รอดูการประชันบทบาทของนางเอกต่างรุ่นเชอรี่กับอแมนด้าได้เลย แนวละครที่เราคุ้นเคยกันดี สองหญิงหนึ่งชาย ก็มารอลุ้นความแซ่บได้เลย ในลมเล่นไฟ เว้าวอนรัก นำโดยอแมนด้ากับการขึ้นแท่นเป็นนางเอกเต็มตัวครั้งแรก ได้ร่วมงานกับสองพระเอก เด่นคุณกับเพชรธกิจ เป็นเรื่องราวของเชิญขวัญ ชีวิตของเธอเนี่ยเปรียบเสมือนนางซิน ที่มีทั้งแม่เลี้ยงใจร้าย และพี่สาวสองคนที่คอยอิจฉา นอกจากนี้ยังมีเจ้าชายถึงสองคนมาให้เธอเลือกระหว่างเจ้าชายรูปงาม กับเจ้าชายอสูร เธอจะเลือกใครก็มารอลุ้นกันในเว้าวอนรัก รักหักหลังที่ได้สามนักแสดงนำ เกตวรินทร์ พายลิลดา และกระทิงขุนนรงค์รักสามเศร้าครั้งนี้ ใครจะเป็นฝ่ายหักหลังใคร ต้องรอติดตามกันในละครนะคะทุกคน นอกจากสามนักแสดงนำก็ยังมีอีกสองสาวที่จะมาร่วมสร้างความเข้มข้น ลีน่ากับแบมสลาลี เงินงานความรัก นำแสดงโดยไอซ์พานุวัฒน์ อุ้มอิสยา เซนสุภพงศ์ พริมพลิมา ปีเตอร์แพน และซีนภัทรากร เคมีดีทุกคู่เลยนะคะ เร็วๆนี้ได้รับชมกันแน่นอน เมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาว ใช่ค่ะ นี่คือชื่อละคร ชื่อเพราะมากเลยนะคะ แล้วก็ยาวมากๆด้วย จำกันให้แม่นล่ะ ส่วนคู่พระนางก็เป็นลิววชิราวิทย์แล้วก็มิ้นท์ลันลวี ส่วนอีกคู่เป็นน้ำฟ้าธัญพัฒน์ประกบคู่กับมีนนิชคุณ ผู้บ่าวสุดซ่ากะอิลาขาซิ่ง นำแสดงโดย สมิธภาสวิทย์กับการขึ้นแท่นพระเอก ประกบคู่กับนางเอกน้องใหม่ เดนิสเจลีชา ร่วมด้วย ลิซ่าอาลิซา เต้ชยพัฒน์ยูโดทันทัศน์และนักแสดงรุ่นใหญ่อีกเพียบ มาต่อกันที่ผลงานชิ้นนี้ มีชื่อว่าแสนรัก คู่พระนางเป็นกองทัพพีคกับพีพีปุณปรีดี มาปิดท้ายกันที่ผลงานชิ้นนี้ คุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์คู่พระนางเคมีดีมาก พลนวัตประกบคู่กับโบเมลดา ที่หลายคนบอกว่าโบนี่แหละ เดินออกมาจากนิยายเลย ทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นในช่วงต้นปีที่เรารวบรวมมา หลังจากนี้อาจจะมีมาเพิ่ม คุณรอดูผลงานชิ้นไหนอยู่ก็อย่าลืมพิมพ์มาบอกกันด้วยนะ ยังมีนักแสดงอีกหลายคนเลยที่หลายคนรอคอยการเปิดโผละครใหม่ของพวกเขากันอยู่ ก็ในช่วงครึ่งปีหลังอาจจะมีผลงานของพวกเขาให้เราได้ทราบกัน เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้นะคะทุกคน แล้วกลับมาเจอกันใหม่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของช่องเราด้วยนะคะ ทั้งอัปเดตละครและอัปเดตละคร วี สอง รวมถึง TikTok ด้วย ชื่อเดียวกันเลย